สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้มารีวิวซีรีส์แนวย้อนยุคแฟนตาซีแอคชั่นที่สานต่อเรื่องราวในโลกเวทมนต์ของเหล่าจอมเวทในเมืองแดโฮค่ะ ซึ่งซีซั่นสองนี้นายน้อยจางอุกของเรา comeback มาพร้อมกับพลังของหินน้ำแข็ง พร้อมบวกทุกคน และนักสู้ที่ comeback มาอยู่ในร่างใหม่แต่หน้าเดิม พูดเลยว่าสวยปังน่ารักสดใสมากเลยกับเรื่อง Alchemy of Souls เล่นแร่แปรวิญญาณซีซั่นสอง นอนดูซีรีส์เยอะ ดูจนเมื่อยคอเมื่อยมือแบบนี้ ลองใช้หมอนดูซีรีส์ Beari ไปก่อนระหว่างดูซีรีส์สิจ้าเพราะไม่ว่าจะนั่งดูนอนดูนอนคว่ำนอนหงายหรือนอนตะแคง ดูได้แบบ free hand จะดูอีกกี่ครั้งกี่ อี พี หมอน Beari ก็เอาอยู่จ้า เจอฉากฟินๆแล้วจิกหมอนใบนี้ บอกเลยว่าฟินมาก เพราะหมอนมันนุ่มสุด บวกกับที่จับมือถือที่หมุนได้อิสระ สามร้อยหกสิบ องศา วัสดุแข็งแรงเกรดพรีเมียม สีสวยลงตัวมากเลย ขนาดไซส์ M เหมาะสำหรับมือถือและไซส์ L เหมาะสำหรับทั้งมือถือและ iPad หมอนดูซีรีส์ Beari ไอเทมที่ติ่งดูซีรีส์ต้องมีแล้วนะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ พิเศษสำหรับแฟนๆช่องติ่งรีวิว ใส่โค้ดส่วนลด BEARTING รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เล่าเรื่องราวต่อจากภาคแรกของนักสู้ จอมเวทหญิงที่ถูกไล่ล่า เธอเคยแปรวิญญาณมาอยู่ในร่างมูดอกค่ะ จนคนอื่นคิดว่านักสู้ตัวจริงตายไปแล้ว แต่สุดท้ายจินมูก็รู้ความจริงนี้ เขาเลยใช้พลังเวทควบคุมเธอ แล้วให้เธอกระโดดลงทะเลสาบสุสานของผู้แปรวิญญาณไป แต่นี่กลับไม่ใช่จุดจบของเธอ เพราะหัวหน้าสำนักจินที่เพิ่งรู้ความจริงว่าร่างนี้คือบูยอน ลูกสาวที่เธอตามหามานานหลายปี เธอจึงตัดสินใจช่วยร่างนี้ขึ้นมา แล้วใช้พลังเวทปลุกวิญญาณนี้ขึ้นมาอีกครั้งค่ะ แต่กลายเป็นว่าวิญญาณของบูยอนที่อยู่ในร่างนี้ได้ตายไปแล้ว เหลือแค่วิญญาณของนักสู้ที่ก็จำอะไรไม่ได้เลย แถมหน้าตาเธอยังกลับเหมือนนักสู้คนเดิมอีก หัวหน้าสำนักจินเลยขังเธอไว้อย่างโดดเดี่ยว และเขาจางอุก จอมเวทที่หลงรักนักสู้ในร่างมูดอกในภาคแรก เขาได้ครอบครองพลังหินน้ำแข็งค่ะ จนเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด และอยู่มาวันหนึ่งเขาได้พบกับนักสู้ร่างนี้ด้วยความบังเอิญ แต่เขากลับจำเธอไม่ได้ ส่วนเธอก็ความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้เช่นกันค่ะ แล้วเรื่องราวความรักของคนทั้งคู่จะเป็นอย่างไร และการกลับมาของนักสู้จะทำให้โลกของจอมเวทวุ่นวายขนาดไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะเปิดมาตอนแรกก็ปังไม่ไหวจ้า โดยเฉพาะนายน้อยจางอุกของฉัน หลังจากที่ไปตีบวกด้วยพลังของหินน้ำแข็งมาเนี่ย จากจอมเวทที่อ่อนด้อยในภาคแรก แต่ภาคนี้กลายเป็นจางอุกร่างอีโวที่แข็งแกร่ง ดุดันไม่เกรงใจใคร เป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในแดโฮไปเลยสิคะ ระดับพลังก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ คือ up level จากขั้นชีซูเป็นฮวันซูไปเรียบร้อย ซึ่งขั้นเนี้ยเป็นขั้นสูงสุดของนักเวทแล้วค่ะพลังขั้นเนี้ยนอกจากจะสามารถควบคุมพลังที่อยู่ในอากาศ เสกน้ำขึ้นมาแบบขั้นชีซูได้แล้ว ยังสามารถเปลี่ยนน้ำเป็นไฟ เปลี่ยนไฟเป็นหินได้ และที่สำคัญคือสามารถแปรวิญญาณได้ค่ะ เรียกง่ายๆว่าเป็นอมตะนั่นแหละค่ะ ซึ่งคนที่มีพลังในระดับนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีอาจารย์อีกับจางอุกเท่านั้นค่ะ แล้วตอนนี้อาจารย์อีแกก็แก่มากแล้วไง ดังนั้นคนที่เป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเวทมนต์ตอนนี้ก็เป็นจางอุกแล้วค่ะ แล้วที่เด็ดอีกอย่างคือนอกจากจางอุกจะใช้ดาบของนักสู้แล้วนะ พี่แกยังเปิดตัวด้วยการใช้วิชาทันซูค่ะทุกคน ซึ่งนี่เป็นวิชาขึ้นชื่อของนักซูเลยนะ คนที่เป็นทั้งคนรักแล้วก็อาจารย์ที่สอนวิชานี้ให้เขานั่นเอง โห พอเห็นพี่แกใช้วิชานี้แล้วอะติ่งแอบคิดถึงนักซูร่างมูด็อกเบาๆ ส่วนพลังอื่นๆที่ติ่งสังเกตเห็นในตอนแรกนะคะ พูดเลยว่าอึ้งมากจ้ะทุกคน พี่แกเก่งไปไหน ไม่ว่าจะเป็น skill การเคลื่อนที่ไวนะคะ ตอนแรกอีฉันคิดว่าดูเรื่องแวมไพร์ทไวไลท์อยู่ค่ะ หรือไม่ก็ The Flash อะทุกคนแบบเคลื่อนที่ไวมากฟุบฟับฟุบฟับ หรือไม่ว่าจะเป็น skill การหลบหลีกการโจมตีของศัตรูค่ะ ที่ราวกับว่าเห็นอนาคตได้นะคะ หรือว่าพี่แกมีฮาคิสังเกตของการ์ตูนวันพีซกันนะ แล้วสุดท้ายค่ะที่มัน peak มากเลยจ้ะทุกคน เพราะเวลาที่พี่แกมองเข้าไปในแววตาของผู้แปลวิญญาณ แกสามารถเห็นอดีตของคนคนนั้นได้ไปอีก เออ เทพไปไหน แต่ดันมีจุดอ่อนที่นักซูหายไปค่ะ เลยต้องนอนคนเดียว หินน้ำแข็งก็กลัวพี่แกจะเหงา เลยได้ส่งผู้คุมวิญญาณมานอนเป็นเพื่อนแทนนะคะ กลางคืนก็เลยหนาวยิ่งกว่านอนบนม่อนแจ่มช่วงปีใหม่ไปอีก พี่แกก็เลยต้องชงเหล้าเข้มๆกินแก้หนาวค่ะก่อนนอน คอแข็งไปอีกหนึ่ง ส่วนนางเอกนักสู้ของเรานะคะ ในภาคแรกเขาก็ทิ้งปมไว้แน่นมากเลยเนาะว่าเธอจะมาอยู่ในร่างนี้ได้ยังไง ทั้งๆที่ร่างนี้โดนเผาไปตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วใช่ไหมเหมือนเขารู้ค่ะทุกคน ซีรีส์เขาก็รีบคลี่คลายปมนี้เลยนะคะพอเขาเฉลยปุ๊บอะมันก็แอบซับซ้อนอยู่นะ ถึงขนาดที่ติ่งจะต้องกดหยุดนะคะ ดูซ้ำเลยอะถึงจะได้เข้าใจว่าความจริงอะคือในร่างมูด็อกอะมีสองวิญญาณอยู่ค่ะ ก็คือนักซูกับบูยอน เพราะการแปลวิญญาณในตอนแรก นักซูไม่ได้ครอบครองร่างนี้แบบสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่ามีวิญญาณบูยอนอยู่ด้วยแถมบูยอนนี่แหละที่กักขังพลังของนักซูไว้ ซึ่งพอร่างเนี้ยกลายเป็นหินปุ๊บ การที่จะทำให้ร่างนี้กลับมามีชีวิตได้ มีทางเดียวเลยก็คือต้องกำจัดวิญญาณบูยอนทิ้ง เพื่อจะปลดปล่อยพลังของนักซูออกมาเพื่อช่วยร่างนี้ไว้ ซึ่งก่อนอาจารย์อีแกจะ save ร่างนี้ไว้นะคะ แกได้มีการพูดคุยกับหัวหน้าสำนักจินเรียบร้อยแล้วนะว่า เอ้ยยังไงก็ช่วยได้แค่ร่างกายเท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนวิญญาณบูยอนยังไงก็ต้องตาย ข้างในอ่ะยังไงก็เป็นนักซูอยู่ดี ซึ่งตอนนั้นนะหัวหน้าสำนักจินก็รู้สึกว่า เออโอเค ยังไงก็ได้ พอคิดว่ายังไงอ่ะหน้าตาก็ยังเป็นบูยอนเป็นลูกแกอยู่ดี แต่ปรากฏว่าระหว่างฟื้นตัวจากหินค่ะ มันใช้พลังของนักซูไง ใบหน้ามันเลยเปลี่ยนไปเป็นนักซูจ้า งานเข้าเลยทีนี้ แถมอาจารย์อีแกก็เหมือนไม่รู้มาก่อนด้วยนะคะ ว่าช่วยได้แล้วอ่ะหน้าตาจะเป็นนักซูไม่ใช่บูยอน แต่ช่วยมาแล้วว่าทำไงได้ สมัยนั้นน่ะทำศัลยกรรมก็ยังไม่ได้นะคะ คุณแม่เห็นหน้าลูกแล้วเลยช็อกจ้าจะเป็นลม เลยจับนางขังไว้ซะเลย ตลกร้ายมาก ตอนแรกก่อนดูอ่ะติ่งคิดว่าการที่นางกลับมาอยู่ในร่างเนี้ยนางจะได้พลังกลับคืนมาจะเห็นความโหดเหี้ยมสาดพลังเวทกันใส่กันรัวๆแน่นอน แต่กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยนางความจำเสื่อม แถมยังไม่มีพลังอีกนะคะ กลายเป็นผู้หญิงน่ารักสดใสไร้เดียงสา จากที่ติ่งคิดว่าเขาจะมาสาดพลังเวทใส่กันรัวๆ กลายเป็นสาด damage ความน่ารักแทน เออ นี่คือหน้าตานักซูแต่เคมีอ่ะมันมูด็อกชัดๆ แล้วมีจังหวะโก้โก้ฮ่าฮ่าขายขำไวเหมือนเดิมเลย อะไรที่มูด็อกเคยมีอ่ะก็มีในตัวนางครบค่ะ แถมมีหลายฉากนะคะ ที่เขาพยายามทำให้เราเห็นว่านางเหมือนมูด็อกในภาคแรกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกชื่อพระเอกค่ะ ตอนนางพูดว่าจางอุก
장욱
โทนเสียงนางอ่ะคือมูด็อกชัดๆ
장욱
กริยาท่าทางต่างๆก็เหมือนกันค่ะ การยิ้มสีหน้าอารมณ์ก็คือเหมือนกันมาก damage ความน่ารักคือรุนแรงมากจริงๆ อันนี้ติ่งขอชมเลยนะว่าโกยุนจองเขาทำการบ้านมาดีมากเลยจ้ะทุกคน แค่เพียงสองตอนแรกอ่ะนางก็สาดความน่ารักจนเอาชนะใจคนดูลบเสียงวิจารณ์ก่อนหน้านี้ได้แล้ว แถมยังเอาชนะใจพระเอกได้ไม่ยากด้วยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเห็นจางอุกมาดเข้มๆแบบนี้ แต่พอเจอนางขอแต่งงานไปก็เลิ่กลั่กเหมือนกัน ที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนางได้พลังของบูยอนมาค่ะ ก็คือเห็นหินน้ำแข็งที่อยู่ในตัวพระเอกได้ เลยทำให้พระเอกของเราอ่ะสนใจนางเข้าไปอีก ส่วนนางก็ไม่อยากโดนกักขังไง มันก็เลยเกิดวิวาฟ้าแลบแป๊บๆ เจอกันทีเดียวก็เป็นสามีภรรยากันเลย หนีตามกันไปอยู่ด้วยกันเลยสิคะเรื่องเคมีของสองคนนี้ไม่น่าห่วงเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเคมีดีมาก โกยุนจองก็คือสาด damage ความน่ารักรัวๆเลย คือไม่ใช่แค่ผู้ชายในเมืองแดโฮนะที่โดนตก ติ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็โดนตกใช่ไหม ติ่งเองก็โดนตกจากทุกคนนางน่ารักมาก ก็คือนางทั้งสวยทั้งน่ารักอ่ะ ขนาดผู้ชายในแดโฮเดินผ่านนางยังต้องเหลียวหลังเลยอ่ะ เอองานดี อย่างเคมีกับพระเอกอ่ะ ติ่งชอบฉากที่นางขอจางอุกแต่งงานจ้ะทุกคน จางอุกของเราก็คืออึ้งอยู่นะคะทุกคน แล้วพูดประมาณว่าเออไม่สนใจ นางก็เลยพูดว่าไม่อยากแต่งงานกับนางหรอ นางงดงามที่สุดในปัตตภีเลยนะ คือบทพูดเนี่ยไม่สวยจริงพูดลำบากเลยนะทุกคน แล้วฉากนี้อ่ะถ้าใครสังเกตดีๆนะ เขาเฉลยแล้วว่านางคือนักสู้ตั้งแต่ อี พี แรกแล้ว ตอนจางอุกอ่ะใช้พลังโดยการเอาดาบตบที่โต๊ะ แล้วพลังนั้นอ่ะก็มีที่มือของนักสู้เหมือนกัน มันเลยทำให้นึกถึงที่มูด็อกบอกว่ายังไงอ่ะดาบก็จำเจ้าของของมันได้ เห็นเขาฟินฟินปล่อยเคมีน่ารักระดับรุนแรงมาขนาดนี้ทุกคนก็รีบเสพความฟินไว้เยอะๆนะคะทุกคน เพราะติ่งแอบหอมกลิ่นดราม่าเบาๆอ่ะ เพราะถ้าความจริงที่ว่าเธอคนนี้คือนักซูหลุดออกมาเมื่อไหร่อ่ะ เตรียมใจรับความวุ่นวายในเมืองแดโฮได้เลยค่ะ เพราะสำนักจินแล้วก็ทรงริมอ่ะอาจจะตามล่าตัวนักซูนะคะ แต่จางอุกจะต้องปกป้องนางสุดชีวิตค่ะ นี่ยังไม่นับปมเดิมจากภาคแรกที่ยังไม่ถูกใช้นะคะ ว่าจางอุกคือลูกของกษัตริย์องค์กร จินมูก็คงดึงองค์รัชทายาทมาร่วมวงได้ไม่ยากค่ะ หรือถ้านักสู้ความจำกลับมาจะเกิดอะไรขึ้น นักสู้เองก็มีเปรยๆไว้แล้วนะคะ ว่าถ้าความจำกลับมาพลังก็จะกลับมาด้วย นี่ถ้านักสู้ได้พลังกลับมานะ แถมได้ยืนเคียงข้างกับจางอุกในร่างอีโวนะคะทุกคน พูดเลยว่าใครจะเอาสองคนนี้ลง และติ่งนึกสภาพเมืองแดโฮไม่ออกเลยค่ะว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนอ่ะ ใครที่แอบคาดหวังว่ามันจะมีการสาดพลังเวทใส่กันรัวๆ ติ่งว่าคาดหวังได้นะคะ แต่ระหว่างทางมันอาจจะมีตะตอนย้อนแบบเล่นนู่นเล่นนี่กันนิดหน่อยนะ แต่อย่าลืมว่าภาคนี้มันมีแค่สิบตอนเองนะคะทุกคน เขาน่าจะไม่ปล่อยให้เรารอนาน ซึ่งดูแล้วอ่ะความลับของนักซูคนเนี้ยคงปิดได้ไม่นานแน่นอนค่ะ ยิ่งคนที่รู้ตอนเนี้ยมีหลายคนแล้วด้วยนะ ทั้งหัวหน้าสำนักจิน อาจารย์อี จินมู เดี๋ยวไม่นานติ่งว่าซอยุนก็น่าจะรู้ค่ะ ยิ่งถ้าซอยุนรู้นะ คงลำบากใจมากเลยว่าจะเอายังไงกับนางดี เหมือนภาคที่แล้วเลย จะฆ่าก็ไม่ได้ จะรักก็ไม่ได้อีก แต่ยุนน่ะดูเหมือนจะเข้มแข็งขึ้นนะคะทุกคน ยุนพูดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะยุนก็อยากจะสู้เหมือนกัน แล้วขอแซวหน่อยว่าสามปีแล้วนะ อีหนอนนั่นน่ะยังอยู่ในตัวซอยุนอยู่เลยจ้ะทุกคนยังไม่เอามันออกมาเลย คือตอนเนี้ยสามปีอ่ะมันคอยกัดกินเนื้อกินเลือดซอยุนนะคะ จนเขาผอมขนาดเนี้ยสามปียังขนาดเนี้ยแปดปีจะขนาดไหน อย่างที่ติ่งเคยบอกไว้นะคะว่าเรื่องนี้ใครจะตายก็ได้แต่ยุนของฉันห้ามตายค่ะ ตอนนี้ติ่งดูมาสองตอนจากทั้งหมดสิบตอนนะคะทุกคน ช่วงแรกพูดเลยว่าคาดหวังความเข้มข้นนะคะ เพราะว่าท้ายซีซั่นหนึ่งอ่ะมันเข้มข้นมากใช่ไหมเราก็คิดว่าเออจะสาดกันรัวๆ ซึ่งตอนแรกอ่ะมันก็สาดพลังกันรัวๆจริง แต่พอ อี พี สองอ่ะรู้สึกว่าเขาจะโฟกัสเรื่องความรักแล้วก็เคมีมากขึ้น มันก็มีจังหวะขายขำเหมือนซีซั่นที่แล้วนั่นแหละ แล้วเรื่องราวมันจะจบดราม่าตับพัง เพราะจางอุกคือผู้ที่เกิดมาพร้อมกับดวงดาวกษัตริย์ จะต้องโดดเดี่ยวแบบที่อาจารย์อีแกบอกจริงไหม ก็ตามไปดูกันต่อได้เวลาสามทุ่มทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ Netflix ค่ะ ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะ แล้วติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี โกยุนจองให้นะคะ พูดเลยว่าสวยแซ่บมากเลยจ้ะทุกคนตามไปส่อง ไอ จี กันได้นะคะ ไอ จี เธอชื่อโกยุนจองค่ะ นี่รูปล่าสุดเป็นรูปเออเซลฟี่กับมือถืออย่างเงี้ย ขนาดรูปไม่ชัดเบลอๆยังสวยจ้ะแม่จ๋า แล้วก็มีรูปที่เธอ เออแต่งตัวเป็นเจ้าสาวในวันแต่งงานอย่างเงี้ย ตาเล็กขนาดรูปวาดที่ติดอยู่บนผนังยังสวยมากเลยจ้ะทุกคนแบบสวยจริงอะไรจริง แล้วก็มีรูปที่เธอถ่ายแบบนะคะ เออ ความต่างหูอลังการเล็บดำ สวยมากเลยจ้ะแม่ เป็นคนที่พูดว่าสวยสวยสวยมากๆ ตามไป follow กันได้นะคะ โกยุนจองค่ะ ลาคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย